สิบ ไลฟ์สไตล์ที่ส่งผลดีช่วยลดภาวะการดื้ออินซูลินในระยะยาวตอนที่หนึ่งค่ะ นอนให้ดีค่ะ คลิปที่แล้วอะค่ะมาพูดถึงเรื่องการปรับความไวต่ออินซูลินที่จะช่วยลดภาวะการดื้ออินซูลินแล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงโรคต่างๆเช่นเบาหวานหัวใจได้ เพราะว่าถ้าร่างกายมีความไวต่ออินซูลินที่ต่ำอะค่ะน้ำตาลในเลือดจะขึ้นสูงได้ค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกข่าวดีก็คือการปรับความไวต่ออินซูลินปรับได้จากไลฟ์สไตล์ค่ะ ไลฟ์สไตล์ที่หนึ่งก็คือการนอนให้ดี ถ้าเรานอนน้อยหรือนอนไม่พอค่ะ มันเพิ่มความเสี่ยงเรื่องของการดื้อต่ออินซูลิน และทำให้มีความเสี่ยงในโรคต่างๆด้วย ซึ่งการนอนต่อวันค่ะแนะนำ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ มีการศึกษาหลายฉบับเลยนะคะ ที่เชื่อมโยงการนอนไม่ดีกับความไวต่ออินซูลินที่ลดลง ยกตัวอย่างเช่นการศึกษาชิ้นหนึ่งในกลุ่มย่อยค่ะ การนอน สี่ ชั่วโมงทำให้ความไวต่ออินซูลินก็ลดลง และความสามารถในการควบคุมน้ำตาลในเลือดก็ลดลง เทียบกับคนที่นอน แปด ชั่วโมงครึ่ง ดังนั้นการอดนอนค่ะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และเพิ่มความเสี่ยงในการดื้อต่ออินซูลินด้วย ซึ่งการนอนให้เพียงพอค่ะ ช่วยทำให้ดีขึ้นได้ เรามาปรับการนอนเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวกันนะคะ แล้วปัจจุบันเพื่อนๆนอนกันวันละกี่ชั่วโมงคะ เขียนแชร์กันได้ และถ้าสนใจแก้การดื้ออินซูลิน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ